สวัสดีป้าลุงพบกับช่องน้องมิตรป้าลุง อัดสามบ่มื้อนี้ ไปสามเลยบ่ เดี๋ยวสิกลับบ้านแล้วป้าลุงบัดนี้ โอ้ เดินทางกลับบ้านแล้วป้าลุงบัดนี้ แม่กับอันพ่อใหญ่แม่ใหญ่ออกก่อนแล้วป้าลุงเดี๋ยวสิออก ออกแก่ไม้กับขี่กับอ้าย
จะเอาน้ำไหน
มาแวะซื้อน้ำ ซื้อน้ำกินเดินทางมา
ด่วนแล้ว ยังทางไกล
<laughs> ยังอีก เฮิงเติบอยู่เพื่อฮอดเฮือน แวะซื้อน้ำกิน กำลังสิฮอดนั่น แถวอันซุยหั่นแหละป้าลุง แก่ไม้ มากันสามคนเหรอคันนี้ป้าลุง แวะซื้อกินน้ำอยู่ข้างทาง
อ๋อไม่เอาไปเห็นของว่า ออกจากห้องเลยพอ
เราไปซื้อไม้เช็ดดำ
สั่งน้ำปั่น จอกเท่าไรแม่ จอกห้าพัน จอกสามบาท จอกสามบาทป้าลุงเอ้ย
เออเป็นไม้สำเร็จรูปเออไม่
หานแคมทาง แล้วขายดีอยู่บ่แม่
อืม
อืม มันแคมทางเด้ แคมทางใหญ่
มันบ่ได้คอยไปส่งแล้วตอนมันก็อยากแตก
ไปซื้อเขาเขาเลยเต็นแก้มาลดละแสนห้าเต็มเลย ไม้ สั้นก็มีก็มี
อ๋อไม่เช
เออไม้เช็ดแบบนี้นะ
เฮ้ยเขาไปส่งไม่ใช่นะ
ก็แถวบ้านเขาเลยซื้อเอานะไม้ในพวกนี้นะไม้เช็ดแบบนี้นะเขาไป
จอกใหญ่เติบเนาะ
โอ้อยู่ทางคนนะ
ซื้อไปเอ็ดขอบใกล้ซื้อไปเฮ็ด
ใช่ป่ะมึง
เอาทางเทโนลงไปคนละ
อ๋อ
ด้วยใช้แต่
บ่ได้
แวะซื้อน้ำเติมพลัง
อ๋อเมืองไทยบุรีบ่เห็น
อ่ะโอเคบางทีบางไฟมามันแม่นมึงใช่บุรี
ว่าแต่ฮอดซุยแล้วบัดนี้ เดินทางมาฮอดซุยแล้วป้าลุงเอ้ย เฮ็ดมัดก้าเขาเจ้าสิดำนาได้อเนาะ มัดก้านะฮะ
แม่เคยนะแต่
เจ้าเฮ็ดนาแซง เป้าสุย เดินทางแต่ดงเห็นลงมาหาก็ฮอดสุยป้าลุง อ่าตกหัวทางนั้น น้ำสุยทาง เออเขาเจ้าออกหาปลาได้เนาะ หน้าแซงเขาเจ้า เขาเจ้าละเฮ็ดนาอั่นปีละสองเทื่อ ปอตัวน้ำสุย ฮอดคันสุย
โอ้ยสบายเจ้าเด้อ
<laughs> เจ้าแฮงสบายเลยเจ้าแฮงนั่งอยู่ เจ้าบ่ได้ขับรถเด้เจ้านั่งอยู่ ฟ้าตัว พระ
จะโค้งตัวใดต่อเลย
ฮอดขัว <laughs> โอ้ยเลยโค้งหมดเลย อ่าตัว
เลยกับไผ
กับนาย
ไปพอ เจ้าผัดขับเนื้อใด
ไปส่งไม้เฮียเจอ
เจือ
อืมเฮามาตอนน่ะ
สวัสดี
เขาเจ้าว่า
เบียดบ่
บ่ทันเฮ็ดแบบนี้ซ้ำตอนนั้น ยังร้านเก่าๆตอนนั้นมาตอนน่ะมาบัดนี้เพิ่นร้าน
อ้อมเข่าบ่
ไม่แดงไม่แท็กเก็ต
ใหม่เบิดเลย
อ้อมเข่า
ทางนั้น
ไปทั้งพี่มีแต่อ้อมเข่าแล้ว โอ้ย เลยพี่ อ้อมออก
น้ำสุย
แต่ละมันบ่ได้เมิด
เจ้าออกหาปลาทาง
เมื่อวานนี่รถมันสมาร์ท เนาะ หน้าเก็บก่อน
นาแซงเขาเจ้า ปลา ปลาหยังอันนี้ปลาเตยบ่หรือปลาหยัง ฮะแคมทาง ลายตาขอโทษขออภัยเด้อ มา ในระหว่างทางรถมาเพราะว่ารถมัน มันร้อนป้าลุงมัน อากาศมันร้อนรถมันร้อนแล้วก็พากันพักรถป้าลุงรถมันมีปัญหาแหน่น้อยหนึ่ง น้ำเบิดบ่ลื่นได้เพิ่นสิเติมน้ำ ได้นี่ไปขอน้ำนำเขาเจ้าป้าลุง มีไปขอน้ำนำเขาเจ้าได้ สิมาเติมป้าลุง มาเติมน้ำ รถมีปัญหา ยังอีกไกลเติบอยู่ป้าลุงเพื่อสิฮอดกะประมาณนั้นยี่สิบกว่าลักสามสิบลักพุ่นแหละป้าลุงเพื่อสิฮอดเฮือนยี่สิบกว่าลักขอน้ำเขาเจ้าน้ำน้ำเขาเจ้าสิมาเติมน้ำป้าลุงเติมน้ำรถรถแกไม่นักโพดจะเอาน้ำมาให้เพิ่นเอาน้ำมาให้มันได้นี่ป้าลุงขอบใจเพิ่นหลายๆที่เอาน้ำมาให้จังหน่อยพักรถจังหน่อยกับป้าลุงมันยังร้อนแฮงเติมน้ำบ่พอจังขอนำเขาเจ้าใหม่
ได้แล้วบ่มีปัญหา
พอบ่
ยัง
เติมน้ำเข้าไปอีกสองกระตุกได้เดินทางต่อบ่เฮาบัดนี้
นะฮะเอาตามน้องเพิ่ม
หาตามน้องเพิ่มไปอืมสตาร์ทติดแล้วบัดนี้ไปหาน้ำตามน้องเออมาฮอดมาพอดำน้องบัดนี้คักเขาแล้วทำสิใส่เลย <laughs> ใส่จนเต็มเลยบัดนี้เดี๋ยวไปตักน้ำก่อนไปลงมาฮอดน้ำน้องดีใจแล้วจะน้ำน้ำเต็มน้องเลยทางนี้เอาน้ำใส่รถอืมฮอดทางย่างแล้วบัดนี้ใครดอกกันทางอยู่บ้านบ่เป็นนั่นแบบนี้บ่เป็นคู่แบบนี้แต่ทางอันเรียบเขาเลยฮอดทางย่างแล้ว
มีรถ
ทางนั้นทางแหวธาตุโพนทางนั้นทางแหวงทางแหวพระธาตุโพนเด้อ๋อมาฮอดทางดีแล้วบัดนี้พ่อลุงนี่พอกันอยู่ทางแหวเขาเฮือนเขาบ้านเลยป้าลุงบัดฮอดทางแหวแล้วบัดนี้นี่
บ้านของเขา
บ้านนาบ่อบ้านบ้านเฮา
บ้านนาบ่อ
แม่น ฮอดกำลังกันเขาอันฮอดเด้นะหมู่เฮากะเด้นะหมู่เฮาเขากำลังสิขึ้นนั่นไปเมือง ขึ้นไปตีบานมาฮอดเฮือนแล้วปะลุงทั้งพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็นอนพักผ่อนอยู่ทางนี้โชคโชค
ทีแรกที่เอาลงมาแหละ
โชคโชคมาสิมามาสิมามาหาข่อยพี่มา
อืม
แม่ก็มาฮอดแต่หึงเลย
สวัสดีพี่น้องมาหอดเมาหลดอะไร
เมารถ
เมาหลด
โชค
อ่ะ
โชคเอ้ยจ้าอี
ใช่นี่เหรอนี่แหละ
โชคโชค
โพดโพ
โชคกินหยังหั่นน่ะ
อันนั้นอันยาหมอง
โชคเฮ้ยเฮ้
เออหันแล้ว
ย เฮ้ย
เออ
จ้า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 
ให้เขาคนลงให้ละสั่งเล่า
เชนอดบาดนี่ เชนอดบาดนี่อุ้ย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 อาย
เออ
อาย
พอแล้วพอแล้วหันแล้ว
เอ็ น เอ็นมาพี่มามาพี่มาไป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 
โอ้ผักเพิ่มก่อนเห็นไหม
ไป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 อุ้ย
โจหาข้าวมาให้อายกินนะโจ
อุ้ยอุ้ยกินฮอดเด้แห้งเด้
ไอ้โหลดผู้หนึ่งนอนบ่
เฮ้ย เช็ด เอ้ยฮอดเฮือนไปทีมฮอดแล้วไปลงเลยเด้ฮอดเฮือนแม่ใหญ่เพิ่นมาฮอดแต่เฮิงแล้วกับพ่อใหญ่กับแม่
รถฮ้อนนี่แล้วไปฮอดหน้าตลาดดงเด่น
เอาเอาเฮ็ดทางบ่นั้นเจาะทางบ่สิเอาดินเข้ามาบ่ลงทางนี้นี่มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วปะลุงพักผ่อนกับปะลุงวันนี้ป๊าดตัวเมื่อยขนาดประมาณนั้นเจ็ดสิบกิโลพุ่นเลยปะลุงเคยลงมาฮอดขี่รถประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงปะลุงฮอดเฮือนกะเมื่อยขนาดเลยเดี๋ยวสิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรในเด้อปะลุงโชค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 อุ้ยช่างเด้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 บายบายก่อนบายบาย
บ๊ายบาย
บายบายเอ้ย